สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย แฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากพี่น้องฮอดงานแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้เล่นอยู่ที่ จันทบุรีนะคะป้าดงานใหญ่งานโตพี่น้อง งานระดับจังหวัดนะคะ งานระดับจังหวัดของหมอลำใจเกินร้อย มีถือโอกาสได้พาวงใหญ่หัวหน้าบอยได้ มีโอกาสพาวงใหญ่มาทำการแสดง ปาด บักหลายส่วนเลย มีบัตร200บัตร500บัตร300หรืออะไรนี่แหละค่ะทุกคน อุ้ยเลิศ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  ตั้งตะการตราอยู่ตรงที่ลานปูนแบบเลิศเลอเปอเสือเลย เบิ้งพุ่นอ่ะเบิ้งพุ่นอ่ะพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งบรรยากาศ เบิ้งเบิ้ง โต๊ะป้าดที่โตบรรจุคนได้เป็นหมื่นๆคนผู้ใดนี่ อยู่หมองนี่นะคะหมอลำใจเกินร้อย พร้อมแสดงแล้วพี่น้องฝากมาเตเว่นเลยทำการแสดงที่1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มคือหมอลำเริ่มทำการแสดงเลย ส่วนจะเป็นสคริปต์ใดให้พี่น้องมาเบิงปาดมีหอดบัง ที่นั่งนาย อำเภอบอกหรือว่า ปาดงานใหญ่งานตัวเขาเด้อนี่พี่น้อง งานระดับจังหวัดเลยนะคะ ทุกคนห้ามพลาดเลย หมอลำใจเกินร้อย บุก จันทบุรีงานระดับจังหวัดเลยนะคะ งานใหญ่งานโตเลยเลยพี่น้องพุ่นนะเบิ้งผู้สนับสนุนเขาเจ้าปาดห้องน้ำห้องในสะดวกสบายนะคะ มีห้องน้ำมีรถห้องน้ำให้เข้าทั้งสองฝากฝั่งมาเลยมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยเลยนะคะ